กัมพูชาตกเป็นศูนย์กลางความตึงเครียดครั้งใหม่ เมื่อมีรายงานด่วนว่า หน่วยความมั่นคง ได้จับกุมนักบินกองทัพอากาศไทย ที่ถูกกล่าวหาว่าบินล้ำเขตแดนโดยมิได้รับอนุญาต ช่วงเวลาไม่กี่นาทีหลังข่าว เผยแพร่สื่อทั้งสองประเทศต่างประโคมรายงานอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้บรรยากาศริมชายแดนตึงเครียด ในทันทีรัฐบาลกัมพูชาออกแถลงการยืนกรานว่าการจับกุมเป็นไปตามกฎหมายพร้อมตั้งข้อหาหนักว่าเป็นการบินสอดแนม ซึ่งเป็นคำกล่าวหาที่ฝ่ายไทย ปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง และเชื่อว่าการดำเนินการครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ทางการเมืองแอบแฝงที่กรุงเทพกองท ทัพอากาศไทยเรียกประชุมลับทันทีในชั่วโมงแรกของข่าว โดยตั้งข้อสงสัยว่ากัมพูชาตั้งใจใช้ตัวนักบินเป็นเครื่องต่อรองในเวทีระหว่างประเทศ ทำให้ทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่าต้องจัดการอย่างเร่งด่วนที่สุดข้อมูลจากฝ่ายข่าวกรองของไทยชี้ว่าตัวนักบินถูกนำไปคุมขังที่อาคารลับใกล้กรุงพนมเปญซึ่งมีการวางกำลังทหารจำนวนมากและมีระบบป้องกันหลายชั้นทำให้การช่วยเหลือจำเป็นต้องใช้แผนที่ละเอียดและแม่นยำสูงกองทัพไทยจึงตั้งปฏิบัติการลับขึ้นภายใต้ชื่อสายฟ้าแลบโดยกำหนดเป้าหมายชัดเจนว่าจะต้องนำตัวนักบินกลับมาอย่างปลอดภัยโดยไม่เปิดฉาก หากการสู้รบที่อาจลุกลามเป็นสงครามเต็มรูปแบบฝูงบิน เอฟ สิบหก และ เจ เอส สามสิบเก้า ไกรเพลินถูกสั่งให้เตรียมพร้อมในลักษณะสแตนบายตลอดเวลาขณะที่หน่วยรบพิเศษ ทางอากาศได้รับคำสั่งลับ ให้เตรียมเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการภายในกรอบเวลาไม่ถึง สิบสอง ชั่วโมงฝ่ายข่าวกรองเตือนว่ากัมพูชาอาจเคลื่อนย้ายตัวประกันอีกครั้งทำให้การลงมือจำเป็นต้องเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะหากปล่อยให้สถานการณ์ยืดเยื้อการตามหาตัวนักบินจะยิ่งยากขึ้นหลายเท่าในเวลาไล่เลี่ยกันกัมพูชาก็เริ่มเสริมกำลังทหารรอบเมืองพนมเปญขึ้นจุดสกัดใหม่หลายจุดและเพิ่มความเข้มงวดของการตรวจค้นทำให้สถานการณ์ภาคพื้นดินยิ่งยากขึ้นสำหรับทีมไทยช่วงค่ำของวันนั้นหน่วยตรวจการทางอากาศของไทยรายงานพบสัญญาณความเคลื่อนไหวผิดปกติในพื้นที่คุมขังคาดว่ากัมพูชากำลังเตรียมนำตัวนักบินเข้าสู่กระบวนการสอบสวนอย่างเป็นทางการซึ่งอาจทำให้ภารกิจช่วยเหลือซับซ้อนยิ่งกว่าเดิมฝ่ายบัญชาการไทยจึงตัดสินใจเริ่มปฏิบัติการในทันที โดยส่งเฮลิคอปเตอร์แบบเสียงต่ำและเครื่องบินลาดตระเวนเข้าสู่พื้นที่ใกล้พรมแดนเพื่อเตรียมเส้นทางลักลอบเข้าสู่เมืองพนมเปญหน่วยรบพิเศษสองชุดถูกส่งลงที่ป่าห่างจากเมืองระยะหลาย กิโลเมตรก่อนเริ่มเคลื่อนตัวเข้าพื้นที่ชุมชนอย่างเงียบเชียบใช้การพรางตัวและเส้นทางหลบเรดาร์ที่ถูกวางแผนไว้ล่วงหน้าการแทรกซึมครั้งนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยงเพราะเมืองเต็มไปด้วยระบบตรวจการและกองกำลังที่ถูกเสริมกำลังอย่างแน่นหนาทีมไทยต้องหยุดหลายครั้งเพื่อตรวจสอบเส้นทางและรอให้ด่านทหารเคลื่อนตัวไปเมื่อถึงชานเมืองหน่วยรบพิเศษเริ่มแบ่งกำลังเป็นสองทิศทางเพื่อเข้าถึงอาคารเป้าหมายตามแผนพร้อมทั้งตรวจสอบเวลาการผลัดเวรของทหารกัมพูชาอย่างละเอียดเพื่อให้การเจาะเข้ามีโอกาสสำเร็จมากที่สุด ในช่วงเวลานั้นกอง บัญชาการไทยเฝ้าติดตามภารกิจแบบวินาทีต่อวินาทีผ่านระบบสื่อสารพิเศษ แม้เสียงจะขาดหายเป็นระยะแต่ข้อมูลที่ส่งมาก็เพียงพอให้เห็นว่าทีมไทยกำลังเข้าใกล้จุดสำคัญเรื่อยๆ เมื่อเวลาที่กำหนดมาถึงทีมชุดแรกสามารถตัดระบบไฟฟ้าในส่วนล่างของอาคารทำให้ประตูอัตโนมัติหยุดทำงานเปิดโอกาสให้ทีมชุดสองเจาะเข้าไปทางประตูด้านหลังอย่างรวดเร็วภายในอาคารเต็มไปด้วยความมืดทีมไทยต้องใช้ไฟแบบอินฟราเรดเพื่อค้นหาตัวนักบินอย่างเร่งด่วนก่อนพบว่าเขาถูกมัดอยู่กับเสาและมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ยังสามารถเดินได้ขณะที่กำลังจะพาตัวออก จากอาคารเสียงตะโกนและการเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาก็ดังขึ้นจากด้านนอกแสดงให้เห็นว่าฝ่ายตรงข้าม เริ่มจับสัญญาณความผิดปกติของระบบไฟฟ้าได้แล้วทีมไทยจึงตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางออกจากจุดแทรกซึมเดิม โดยเลือกเดินผ่านอุโมงค์บริการหลังอาคารเพื่อเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรงกับกองทหารจำนวนมากที่กำลังมุ่งหน้าเข้ามาเมื่อถึงจุดนัดหมายเฮลิคอปเตอร์ของไทยที่บินรออยู่ได้ลดระดับลงอย่างรวดเร็วทีมรบพิเศษเร่งพานักบินขึ้นโดยใช้เชือกลากในเวลาไม่ถึงครึ่งนาทีท่ามกลางเสียงปืนที่ดังตามมาติดๆเครื่องบินรบไทยที่อยู่ใกล้ที่สุดถูก สั่งให้เข้าใกล้เขตแดนเพื่อคอยสกัดการไล่ล่าจากฝ่ายกัมพูชา หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน จะสามารถคุ้มกัน เฮลิคอปเตอร์ได้ในทันทีโชคดีที่เฮลิคอปเตอร์สามารถทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้อย่างรวดเร็วและหลบเลี่ยงการตรวจจับของเรดาร์กัมพูชาได้สำเร็จก่อนบินกลับสู่เขตปลอดภัยตามแผนที่วางไว้ล่วงหน้าเมื่อกลับถึงฐานทัพที่ไทยสัญญาณสั้นๆจากนักบินที่ถูกช่วยเหลือว่าผมปลอดภัยแล้วทำให้เจ้าหน้าที่ทั้งศูนย์บัญชาการระเบิดเสียงเฮย่างไม่อาจกลั้นความโล่งใจได้ข่าวการชิงตัวกลับแพร่กระจายทั่วประเทศ ในเวลาไม่กี่สิบนาทีประชาชนจำนวนมาก กระชื่นชมการตอบสนองที่รวดเร็วและความกล้าหาญของทีมปฏิบัติการที่เสี่ยงชีวิตช่วยเพื่อนร่วมชาติด้านกัมพูชาตอบโต้ด้วยการกล่าวหาว่าไทยละเมิดอธิปไตยอย่างร้ายแรงแต่ยังไม่กล้าใช้มาตรการทางทหารใดๆเพราะเกรงว่าการยกระดับสถานการณ์อาจทำให้ภูมิภาคปั่นป่วนยิ่งกว่าเดิมความตึงเครียดจึงยังคงอยู่บนเส้นด้ายแม้ปฏิบัติการสายฟ้าแลบจะสำเร็จแต่ผลลัพธ์ทางการทูตยังคงไม่ชัดเจนหลายฝ่ายเกรงว่ากัมพูชาอาจใช้เหตุการณ์นี้เป็นข้ออ้างสร้างกระแสภายในประเทศประเทศเพื่อนบ้านต่างจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพราะหากมีความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็อาจนำไปสู่ความขัดแย้งที่กระทบเสถียรภาพของภูมิภาคในวงกว้างและยืดเยื้อเกินควบคุมในไทยการตัดสินใจของกองทัพอากาศถูกมองว่าเป็นการลงมือในเวลาที่เหมาะสมที่สุด เนื่องจากหากปล่อยให้สถานการณ์ยืดเยื้อนักบินอาจตกอยู่ในเงื่อนไขที่เลวร้ายกว่าเดิมและอาจถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองท่ามกลางเหตุการณ์ทั้งหมดความสำเร็จของปฏิบัติการทำให้ชื่อของทีมรบพิเศษ และผู้บัญชาการปฏิบัติการถูกจับตามองมากขึ้นแม้ภารกิจ จะเป็นความลับแต่กระแสสังคมก็ชื่นชมอย่างกว้างขวางอนาคตของความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาหลังเหตุการณ์ นี้ยังคลุมเครือแต่หนึ่งสิ่งที่แน่ชัดคือกองทัพไทยได้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมและความมุ่งมั่นในการปกป้องชีวิตประชาชนของตนอย่างไม่ลังเลหลายฝ่ายคาดว่าการเจรจาระหว่างทั้งสองประเทศจะเกิดขึ้นในเวลาไม่นานเพื่อป้องกันไม่ให้ความตึงเครียดขยายตัวไปไกลกว่านี้แต่ก็ยังไม่มีสัญญาณชัดเจนจากทางกัมพูชาในตอนท้ายแม้ปฏิบัติการจะจบลงด้วยดีแต่ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นได้สะท้อนให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศยังเปราะบางและพร้อมลุกลามได้ทุกเมื่อหากไม่มีการจัดการที่ดีพอในระดับนโยบาย หลังจากการช่วยเหลือนักบินกลับมาไทยสำเร็จสถานการณ์บริเวณชายแดนยังคงเต็มไปด้วยความตึงเครียดหลายจุดมีรายงานว่าทหารกัมพูชาได้เสริมกำลังกว่าเดิมสองเท่าพร้อมตั้งด่านตรวจเข้มข้นเพื่อป้องกันการแทรกซึมซ้ำแม้จะไม่มีการเผชิญหน้าตรงๆแต่บรรยากาศกลับอึมครึมจนหลายฝ่ายกังวลว่าความขัดแย้งครั้งนี้ยังไม่จบลงง่ายๆสื่อกัมพูชาเผยแพร่ภาพทหารรักษาการในเมืองพนมเปญจำนวนมากพร้อมกล่าวหาว่าไทยบุกรุกน่านฟ้าและส่งหน่วยรบพิเศษเข้ามาในดินแดนของตนทำให้ประชาชนบางส่วนเชื่อว่ากัมพูชาถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมและเรียกร้อง งอให้รัฐบาลตอบโต้ให้หนักกว่านี้ในเวลาเดียวกันสื่อไทยก็รายงานว่ากัมพูชาพยายามสร้างข่าวเท็จเพื่อหาข้ออ้างเพิ่มกำลังทหารทั้งที่การปฏิบัติการของไทยเป็นเพียงการช่วยพลเรือนของตนเท่านั้นส่งผลให้ความรู้สึกของประชาชนทั้งสองประเทศแตกต่างกันอย่างชัดเจนรัฐบาลไทยออกแถลงการให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกพร้อมยืนยันว่าประเทศมีขีดความสามารถเพียงพอที่จะป้องกันตนเองหากกัมพูชาตัดสินใจตอบโต้ด้วยกำลังทหารก็ถือเป็นการยกระดับสถานการณ์ที่อาจกระทบต่อเสถียรภาพทั้งภูมิภาคในช่วงนี้เองนักวิเคราะห์การเมืองระบุว่ากัมพูชาอาจ ใช้เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องมือทางการเมืองภายในประเทศเพื่อสร้างภาพลักษณ์ว่ารัฐบาลกำลังต่อสู้กับภัยคุกคามจากภายนอกและเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาเศรษฐกิจภายในที่กำลังถดถอยฝ่ายข่าวกรองไทยรายงานว่ามีการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักของกัมพูชาไปยังแนวชายแดนหลายจุด รวมถึงจรวดระยะกลางและปืนต่อสู้อากาศยานซึ่งการเสริมกำลังเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องปกติและอาจเป็นสัญญาณว่ากัมพูชาต้องการโชว์กำลังกองทัพไทยจึงตอบโต้ด้วยการเพิ่มกำลังลาดตระเวนทางอากาศและทางภาคพื้นในพื้นที่เสี่ยงเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการปะทะโดยไม่ตั้งใจซื้อ นางงอดนำไปสู่ความเข้าใจผิดและลุกลามอย่างไม่จำเป็นในอีกด้านหนึ่งไทยได้เปิดการเจรจาผ่านช่องทางลับกับตัวแทนกัมพูชา โดยหวังลดความตึงเครียดก่อนที่สถานการณ์จะเกินควบคุมแต่การสื่อสารกลับเป็นไปอย่างยากลำบากเพราะกัมพูชายืนกรานให้ไทยยอมรับผิดก่อนเริ่มพูดคุยหน่วยงานความมั่นคงของไทยมองว่าเงื่อนไขดังกล่าวไม่สามารถยอมรับได้เพราะจะสร้างบรรทัดฐานใหม่ ที่อาจทำให้กัมพูชาใช้วิธีสร้างสถานการณ์เช่นนี้อีกในอนาคตและทำให้ไทยต้องอยู่ในจุดเสียเปรียบขณะเดียวกันมีรายงานว่ากองทัพกัมพูชากำลังเตรียมซ้อมรบพิเศษใกล้กรุง พนมเปญเพื่อแสดงศักยภาพทางทหารหลังเหตุการณ์ชิงตัวนักบินซึ่งถูกมองว่าเป็นสัญญาณสื่อสารทางอ้อมไปยังไทยสื่อบางแห่งในกัมพูชากล่าวหาว่าไทยรุกรานอย่างเงียบๆและควรตอบโต้ด้วยการจับกุมเจ้าหน้าที่ทหารไทยเพิ่มเติมหากพบว่าล้ำเขตเข้ามาแม้เพียงเมตรเดียว ทำให้กระแสสังคมออนไลน์เดือดดาลยิ่งขึ้นฝ่ายไทยตอบกลับว่าการปฏิบัติการของตนเป็นการช่วยเหลือประชาชนของตนเองที่ถูกควบคุมโดยมิชอบและไทยไม่ได้มุ่งโจมตีหรือสร้างความเสียหายใดๆต่อกัมพูชาแต่จำเป็นต้องใช้มาตรการเฉพาะหน้าเพื่อรักษาชีวิตคนไทยสถานการณ์เริ่มน่ากังวลขึ้นเมื่อฝ่ายข่าวกรองตรวจพบว่ากัมพูชากำลังติดตั้งระบบเรดาร์ใหม่ใกล้ชายแดนทำให้กองทัพไทยต้องปรับเส้นทางบินของเครื่องตรวจการและระบุพื้นที่ห้ามบินเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดในกรุงเทพมีการเปิดประชุมลับระดับสูงอีกครั้งเพื่อประเมินความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นใน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าโดยมีการยกระดับระบบป้องกันภัยทางอากาศในบางพื้นที่เพื่อเตรียมพร้อมต่อเหตุไม่คาดฝันส่วนในกัมพูชารัฐบาลยังคงใช้เหตุการณ์นี้เป็นหัวข้อสร้างความสามัคคีภายในประเทศมีการจัดเวทีปราศรัยใหญ่หลายจุดเพื่อบอกว่ากัมพูชาจะไม่ยอมให้ หาตีใดละเมิดอธิปไตยอีกต่อไปบรรยากาศเช่นนี้สร้างแรงกดดันให้รัฐบาลกัมพูชาต้องแสดงท่าทีแข็งกร้าวแม้ในความเป็นจริงหลายฝ่ายภายในเองก็หวั่นเกรงว่า หากบานปลายอาจส่งผลเสียต่อความมั่นคงและเศรษฐกิจของประเทศอย่างหนัก ในขณะเดียวกันนักบินไทยที่ได้รับการช่วยเหลือกำลังพักรักษาตัวในฐานทัพอากาศเขาเล่าว่าช่วงเวลาที่ถูกควบคุมตัวเต็มไปด้วยความกดดันและการสอบสวนอย่างหนักแม้เจ้าหน้าที่กัมพูชาจะไม่ทำร้ายร่างกายแต่ก็พยายามใช้แรงกดดัน ทางจิตวิทยาอย่างชัดเจนคำให้การเหล่านี้ทำให้ฝ่ายไทยเชื่อว่ากัมพูชาตั้งใจใช้เขาเป็นเครือ องต่อรองจริงและหากช่วยออกมาไม่ทันอาจถูกบังคับให้รับสารภาพในสิ่งที่ไม่ได้ทำซึ่งจะสร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของไทยในเวทีนานาชาติหลังการให้ปากคำนักบินได้ขอบคุณทีมรบพิเศษที่เสี่ยงชีวิตเข้าไปช่วย โดยกล่าวว่าถ้าพวกเขามาช้ากว่านี้อีกไม่กี่ชั่วโมงทุกอย่างอาจไม่เหมือนเดิมประโยคนี้กลายเป็นกระแสไปทั่วโซเชียลในประเทศไทยภายในกองทัพไทยความสำเร็จของปฏิบัติการช่วยเหลือครั้งนี้ยิ่งทำให้กำลังพลมีขวัญกำลังใจสูงขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็รู้ดีว่าสถานการณ์ยังไม่สงบ และอาจมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ทุกเม อื่นในระดับภูมิภาคประเทศเพื่อนบ้านเริ่มแสดงความกังวลว่าความตึงเครียด อาจกระทบต่อเส้นทางการค้าและเศรษฐกิจโดยรวมโดยเฉพาะเมื่อมีรายงานว่าบางด่านศุลกากรถูกปิดเป็นช่วงๆเพราะเกรงว่าจะมีเหตุปะทะองค์กรระหว่างประเทศบางแห่งเรียกร้องให้ทั้งสองประเทศเปิดเจรจาอย่างจริงใจโดยเตือนว่าความขัดแย้งชายแดนอาจกลายเป็นจุดวิกฤตที่กระทบต่อภาพลักษณ์อาเซียนทั้งหมดอย่างไรก็ตามความเชื่อใจระหว่างสองประเทศยังคงต่ำมากไทยกังวลว่ากัมพูชาอาจสร้างสถานการณ์ใหม่เพื่อตอบโต้ขณะที่กัมพูชามองว่าไทยกำลังแทรกแซงและทำลายศักดิ์ศรีของต่อ นอแม้จะมีช่องทางลับในการเจรจาแต่ผู้เชี่ยวชาญต่างมองว่าการคลี่คลายสถานการณ์ครั้งนี้อาจต้องใช้เวลาเพราะทั้งสองฝ่ายต่างมีแรงกดดันทางการเมืองและกระแสของประชาชนที่ต้องรับฟังในขณะที่ความตึงเครียดยังคงดำเนินต่อไปกองทัพไทยจึงกำชับให้ทุกหน่วย เตรียมความพร้อมเต็มขั้นทั้งฝึกซ้อมภารกิจป้องกันพื้นที่เสี่ยงและปรับยุทธศาสตร์เฝ้าระวังใหม่ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วฝ่ายกัมพูชาก็ไม่ลดความเข้มข้นมีรายงานว่า กำลังตั้งระบบป้องกันใหม่ ตามพื้นที่ชายแดนบางจุดและเรียกกำลังสำรองเข้าประจำการเพิ่มเติม เพื่อรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันท่ามกลางบรรยากาศที่ทุกฝ่ายต่างจับตามองประชาชนทั้งสองประเทศ จึงอยู่ในความกังวลว่าจะเกิดความปั่นป่วนขึ้นอีกเมื่อใด เพราะเพียงการเคลื่อนไหวเล็กน้อยก็อาจนำไปสู่ความปะทะที่ไม่มีใครต้องการและแม้ปฏิบัติการช่วยเหลือนักบินไทย จะสำเร็จอย่างงดงามแต่เรื่องราว หลังจากนั้นกลับยิ่งทวีความซับซ้อนขึ้นหลายเท่า ทำให้ผู้สังเกตการณ์เชื่อว่าความตึงเครียดครั้งนี้จะยังไม่จบลงง่ายๆ หากทั้งสองประเทศยังไม่ยอมเปิดใจพูดคุยอย่างจริงจัง